ถ้าเผย หนุ่มๆเลยเนี่ย ปลาร้าธวัชชัย แกงเห็ดแหละ แกงเห็ดอันนี้ บ่ใส่ผัก แกงใส่แต่ปลาแดก ปลาร้า กับพริก ถ้าเผย หนุ่มๆเลยเนี่ย มันนัว นัวปลาแดก อืม ครับเลย อืม อืม คล้ายๆหมูสับ หมูสับบ่ น้ำพริกกากหมู ก็ อืม ข้าวเสือ อร่อยมาก อืม อืม ครับ อ่อนกรุบๆเลย บ่ใส่ผักก็แซ่บ อืม อืม ครับ ขนาดแกงใส่แต่ปลาร้าปลาแดก จั่งแซ่บ อืม สองคำ สองลูกไปเลย เด้อ อืม ปลาร้าธวัชชัย แต่พริกแห้งคือเผ็ดแท้วะเมื่อกี้ อีก อืม ฟิน โอเคครับ อย่าลืม กดไลค์ คอมเมนต์ และกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย